จากกลุ่มเยาวชนวายุบุตรคลองบางหลวง ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับการแสดงชุดนี้ ขอเสียงปรบมือค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอนำท่านเข้าสู่การสาธิตในตัวละครที่ชื่อว่า หนุมานชาญสมร Ladies and gentlemen, we'd like to warmly welcome you to experience a journey into Thai culture. We present with one of the most popular characters named Hanuman Chan Samorn.
ตบมือหน่อยนะครับเป็นไงครับก็ความสวยงามนะครับของการแสดงนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการซีคอนเรานะครับก็วันนี้นะครับเรามีงานดีๆนะครับงานเจิดจรัส รัตนโกสินทร์ใช่ไหมครับพี่หนุมาน ดูมันเหนื่อยรับเพลงเดียวเหนื่อยโอ้โห เหนื่อย รับแค่นี้เหนื่อย พี่เหนื่อยหรือข้างหลัง โอ้โห ข้างหลังเหนื่อย ลืมไปแนะนำตัวก่อนนะครับสวัสดีครับผมสราวุธจันทรวรรณมานนะครับหรือว่าครูบอลนะครับเราคือกลุ่มเยาวชนวายุบุตรนะครับอยู่ที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะครับ พี่ แนะนำตัวบ้าง ขอแบบ สวัสดีครับผมพี่หนุมานนะครับ โอ้โหว่าอย่างพี่เป้าสายัน วันนี้นะครับเราเอา ไปแล้วจะไปไหน เขารอดูแกเนี่ย วันนี้นะครับเราเอาศิลปะวัฒนธรรมนะครับชั้นสูงมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ วันนี้ ทุกคนรู้ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าหุ่นอะไรครับ หุ่นหนุมาน หุ่นอะไรครับใครรู้บ้าง หุ่นเล็ก หุ่นละครเล็ก ถูกต้องครับอันนี้เขาเรียกว่าหุ่นละครเล็กนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามา ที่นี่นะครับเราอยากให้ทุกท่านนะครับได้สาระความรู้และความบันเทิงกลับไปนะครับเอาความรู้ก่อนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหุ่นละครเล็กนะครับเอาประวัติหุ่นละครเล็กคร่าวๆก่อนนะครับหุ่นละครเล็กเกิดในพ.ศ.
2444 โดยพ่อครูแกสัมภาวานิชเป็นผู้ริเริ่มในการเชิดหุ่นนะครับ หุ่นละครเล็กเคยหายสาบสูญในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เพราะไม่มีคนสืบทอดนะครับ และเกิดสงครามด้วยนะครับ คนเมื่อก่อนนะครับ คนไม่ใช่คนในคณะ ไม่ใช่นักเชิดหุ่นไม่สามารถแตะต้องหุ่นได้นะครับ เพราะครูบาอาจารย์เมื่อสมัยก่อนห่วงวิชามาก ขนาดพ่อครูแกนะครับสร้างหุ่นยังต้องตั้งในบ้าน แล้วต้องกางมุ้งอีกทีทำไมต้องกางมุ้งใครรู้ไหม ใครรู้ไหมครับ กลัวยุงกัดใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ กางมุ้งเพราะเมื่อสมัยก่อนบ้านสมัยก่อนมีหลืบมีรูกลัวเห็นกลไกหุ่นนะครับ ว่ากลไกหุ่นยังไงนะครับ มีการสาปแช่งด้วยนะครับต่างๆนะครับคราวนี้ก็เลยหายสาบสูญไปนะครับ แต่ดีนะครับทางเมียพ่อครูแกเขาเก็บหุ่นไว้ได้5ตัวนะครับ เพราะหุ่นทั้งหมด40กว่าตัวนะครับ พ่อครูแกเอาไปจำเริญน้ำนะครับ ที่ท่าเตียนหมดเลยนะครับ ก็คือ ลอยลงน้ำไปนะครับ40กว่าตัวเหลือไว้5ตัวนะครับ เมียพ่อครูแกเก็บไว้ให้ แล้วให้มอบให้กับ แม่ของครูสาคร ครูสาครเราจะรู้จักในนามก็ครูโจหลุยนั่นเอง เพราะแม่ครูโจของครูโจหลุยกับพ่อครูโจหลุยเนี่ยเป็นนักเชิดของคณะของพ่อครูแก นะครับ ท่านก็ได้รับหุ่นกลับมานะครับ แล้วครูสาครเนี่ยก็เกิดในเรือเล่ ก็คือเมื่อสมัยก่อนสัญจรทางเรือนะครับ เกิดในเรือของคณะพ่อครูแกนั่นแหละ ได้เห็นว่าหุ่นบังคับยังไงชักเชิดยังไงนะครับ เขาก็ได้เห็นแล้วได้หุ่นตกโทษมา5ตัวนะครับ ก็เลยกลับมาลื้อฟื้นนะครับเพิ่งกลับมาโลดแล่นได้ประมาณ40กว่าปีนี้เองนะครับ ถ้าหุ่นละครเล็กเราจะรู้จักในนามโจหลุยถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับ ผมเคยอยู่มาก่อนที่สวนลุมไนท์บาซ่านะครับลงละครปิดตัวก็เลย ไม่รู้ไม่อยากให้มันหายสาบสูญไปไหนก็เลยสอนเด็กๆนะครับ ที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงถ้าเรารู้จักก็คือวัดทองสารงามหรือวัดกำแพงนะครับ บางจากนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับวัดนวลนั่นเองนะครับ คราวนี้ เข้าสู่ตัวหุ่นเลยกันทำไมต้องชื่อว่าหุ่นละครเล็ก เพราะเมื่อสมัยก่อนตัวจะมาเล็กประมาณ70เซนนะครับ เพราะเมื่อสมัยก่อนนะครับ จะดูเป็นแบบเล็กๆอย่างเงี้ยแหละเป็นวิกเล็กๆนะครับ หุ่นก็ประมาณ70เซนแต่สมัยนี้เริ่มดูเป็น theater ใหญ่ๆหุ่นก็เลยต้องตัวสูงขึ้นใหญ่ขึ้นเป็น1 เมตรนะครับ ตอนสมัยนี้นะครับ คราวนี้เอกลักษณ์ของหุ่นละครเล็กหุ่นหนึ่งตัวต้องใช้ผู้เชิดทั้งหมด3คนนะครับ ผู้เชิดต้องเรียนโขนอย่างน้อยประมาณ5ปี ฝึกเชิดกลไกหุ่นอีก3ปี8ปีถึงจะชักเชิดได้ไอ้นี่เรียนกับผมตั้งแต่ป.3 ตอนนี้เข้ามหาลัยแล้วนะครับ เนี่ยเรียนกับผมหมดนะครับ ตั้งแต่เด็กๆนะครับ ชาวต่างชาติเขานึกว่าหุ่นเราเนี่ยมีอิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างใน แต่ที่แท้ภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่100 กว่าปีนะครับ ใครอยากเห็นกลไกหุ่นบ้างยกมือ อยากเห็นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราโดนคำสาปไปด้วยกันครับ ไม่มี ไม่มีแล้ว <laughs> ใช่โอ้ไม่มีแล้วพูดเล่น เราได้บอกได้นะครับบอกลูกหลานเราได้นะครับมันได้ไม่หายสาบสูญไปไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูกลไกนะครับเดี๋ยวผมขอหยิบอุปกรณ์ก่อน นี่นะครับก็คือกลไกในตัวของพี่หนุมานนะครับนี่คือกลไกหัวนะครับก็จะมีกระเดื่องอยู่2อันนะครับที่ผมจับอยู่เห็นไหมครับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ อันแรกยักหน้าพี่หนุมานยักหน้าด้วย ยักหน้าอันที่สองเอียงซ้ายเอียงขวา นะครับอย่างนี้ครับพลิกข้อมือ ก็คือพลิกหัวอย่างนี้นะครับนี่คือกลไกของหุ่นละครเล็กข้างในตัวหุ่นนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกท่านลองเชิดได้นะครับลองส่งกันไปนะครับแต่ขออย่างหนึ่งครับระวังตกนะครับห้ามตกเป็นอันขาดนะครับ เพราะถ้าตกมันจะแตกแล้วก็ขาดนะ ก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้คือกลไกยากที่สุดนะครับเพราะมันต้องการแยกประสาทสัมผัสในการชักเชิดด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนเราเล่นเกม เวลาเราเล่นเกมเราไม่ต้องดูปุ่มเลยถูกต้องไหมครับเรารู้เลยว่าปุ่มไหนอยู่ไหนอันนี้ก็เหมือนกันต้องอยู่การที่ฝึกซ้อมนะครับแค่ง่ายๆเนี่ยคุณทำได้หรือเปล่าแค่เงยหน้าก็ หน้ากลางเอียงซ้ายกับเงยหน้าหน้ากลางเอียงขวากับเงยหน้าหน้ากลางเอียงซ้ายกับเงยหน้าหน้ากลางเอียงขวากับ เนี่ยเดี๋ยวใครลองบังคับทำได้ผมแจกบ้านพร้อมที่ดินเลย แต่บ้านอาจจะมีเสาตัวต้นเดียวนะ มันคือต้องแยกประสาทสัมผัสแล้วมันยากกว่านะครับขนาดบังคับนี่แล้วไหนตัวคนอีกในการยกเท้าอีกเพื่อนร่วมทีมอีกมันเลยเป็นศาสตร์ชั้นสูงที่ต่อยอดจากโขนอีกทีนะครับคุณลุงลองนะครับส่งเลยนะครับให้ทั่วกันเลยครับไม่เป็นไรครับลองบังคับได้นะครับส่งเลยนะครับ อันนั้นคือกลไกหัวนะครับต่อมากลไกมือครับ อันนี้นะครับก็จะมีลูกลอกกลมๆนะครับตรงนิ้วโป้งที่ผมจับนะครับ หมุน ขึ้นมือก็จะลง หมุนลงมือก็จะขึ้นนะครับในการพลิกข้อมืออะไรต่างๆก็ใช้มือคนเนี่ยครับนี่การปรับมือเรียบก็ใช้นิ้วโป้งนะครับหมุนลึกๆแต่มันจะต้องคนต้อง ฝึกแรงนิ้วโป้งก่อนนะครับเหมือนหมอนวดอ่ะลองดูหมอนวดเขานวดใช้นิ้วโป้งรีดเราดิเหมือนใช้ไม้เลยไหมครับ แรงนิ้วเขาดีแต่คนเราถ้าเราลองบังคับเนี่ยเรายังไม่มีแรงนิ้วนะครับในการหมุนหรือบังคับนะครับส่งให้ฝั่งนี้ครับ อย่าเพิ่งดีกว่า พี่เชื่อไหมว่ามีหุ่นชนิดหนึ่งของไทยนะครับสามารถจีบมือได้สามารถ จับของได้หยิบกระบองได้ น่าเสียดายนะครับหุ่นตัวนั้นเขาเรียกว่าหุ่นหลวงนะครับได้แต่ตั้งอยู่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับกลับมาโลดแล่นยังไม่ได้นะครับขนาดกรมศิลปากรนะครับกลับมาโลดแล่นแล้วยังไม่สามารถชักเชิดได้เหมือนสมจริงได้นะครับเพราะมันมีทั้งหมด32สายใยในการชักเชิดนะครับก็ได้แต่ตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับน่าเสียดายมาก กลไกที่สามคือขาครับในการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับนี่การ movement ผมไม่มีขามาให้ดูนะครับก็เอานี่กันได้เห็นนะครับในการยกขาต่างๆนะครับคือสามกลไกนี้นะครับ เท่านี้ อะไร ทำไม กลไก สามคนเชิดอ๋อ ก็อย่าพึ่งดิพี่ก็ใจเย็นเนี่ยต้องอธิบายคนเชิดด้วยทำไมว่าต้องใช้สามคนเชิดอ่ะอย่างที่บอกเอกลักษณ์ของหุ่นหุ่นหนึ่งตัวต้องใช้ทั้งหมดผู้เชิด3คนผู้เชิดบังคับส่วนไหนของหุ่นบ้างคนที่หนึ่งภาษานักเชิดเขาเรียกว่าคนเชิดตัวกลางก็คือคนนี้นะครับ เชิดไม่ได้ยืนอยู่ตรงกลางนะเชิดตัวกลางก็คือแกนกลางของหุ่นก็คือบังคับที่ศีรษะและก็มือซ้ายของหุ่นนะครับ คนที่สอง เชิดเท้าของหุ่นให้เคลื่อนไหวไปตามลีลานะครับโอ้โหดูครับ ฉีกซะโอ้โหฟิตจัด โอ้โห คนที่สาม เชิดมือขวาของหุ่นนะครับสามลมใจเป็นหนึ่งถ่ายทอดชีวิตสู่ตัวหุ่นนะครับ เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบหรอกมันต้องร่วมกันช่วยกัน ไม่เอาเปรียบหรอก นี่อะไรอย่างเงี้ยดีแล้วสามคนดิเชื่อดิ เชื่อครูดิดีแล้ว โอเค เอกลักษณ์ของหุ่นละครเล็กจะเล่นเรื่องรามเกียรติ์เป็นหลักนะครับ หรือว่าโขนนั่นเองนะครับ หุ่นละครเล็กจะไม่สามารถพูดได้นะครับเขาจะใช้อวัจนภาษาหรือภาษาร่างกายในการทำอารมณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาปรับพื้นฐาน ว่าทุกคนเนี่ยเริ่มดูหุ่นละครเล็กเป็นหรือยังเพราะดูโขนหุ่นละครเล็กเนี่ยมันจะ คล้ายๆกันนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า พี่หนุมานแสดงมาหนึ่งอารมณ์แล้วให้คนดูเนี่ยเขาทายกัน ว่าพี่แสดงอารมณ์อะไร ว่าเขาเริ่มดูเป็นหรือยัง ได้ไหม อ่ะเชิญครับ ดูนะครับอะไร วอร์มร่างกาย อ๋อมาที่นี่ต้องวอร์มก่อน ดูวอร์มก่อนก่อนจะแสดงอารมณ์ต้องวอร์มขนาดนั้นเลย โอ้โหวิดพื้นโอ้โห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  โอ้โห พี่ เด็กไป มือเดียวได้ไหมวิดพื้นอ่ะ มือเดียวขอดูหน่อยมือเดียวฮึบ โอ้โหดู โอ้โห แข็งแรงจริงๆพี่ นิ้วเดียวได้ไหม เออนิ้วเดียวเนี่ยเอานิ้วแบบเหมือนแบบพวกนักเล่นกล้ามที่มันวิดนิ้วเดียวอ่ะได้ปะ อ่ะขอดูหน่อยครับ ฮึบโอ้โห สั่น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  พี่ ผมว่ายังเด็กไปไม่มีมือได้ไหม อ่ะโอ้โหบ้าแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่ไม่ได้แล้วไม่มีมือได้ที่ไหนล่ะ โอ้โห ไม่ได้อ่ะแสดงหนึ่งอารมณ์ให้คนดูเขาทายกัน ว่าพี่แสดงอารมณ์อะไร โอ้โหเวทีเขาต้องใช้อีกอาทิตย์หนึ่งนะ อารมณ์อะไรครับ โกรธ ฝั่งนี้ครับอารมณ์อะไร โกรธ อารมณ์โกรธถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่ แล้วอารมณ์อะไรของแก เจ็บเท้าโอ้โหบ้าแล้ว ถูกแล้ว เยี่ยมครับตบมือหน่อยโอ้แต่ว่าเริ่มดูเป็นแล้วนะครับ อารมณ์โกรธ เอาแบบอารมณ์ดีๆได้ไหม วันนี้เรามาห้างซีคอนเนี่ยเอาแบบอินเตอร์เลยได้ไหมอารมณ์แบบดีๆแบบอินเตอร์เลย ให้เขาดูเนี่ยโชว์เดียวรู้เลยโอเคป่ะ โชว์เดียว เชิญครับอารมณ์ดีๆ ซาราฮิโย โอ้โห อินเตอร์ไปไหมเนี่ย Korean style โอ้โห เอาแบบไทยๆดิวันนี้มางานเจิดจรัสรัตนโกสินทร์เนี่ย โอ้โห เอาแบบไทยๆดิ มา Korea ไม่เอาเอาแบบไทยๆขอดูอารมณ์แบบไทยๆ อารมณ์เลยครับ คันเหงื่อใครบอกคันเหงื่อ หัวเราะดีใจ ถูกต้อง เอาอย่างนี้ดีกว่ามาที่นี่ มีความในใจอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมไหม ความในใจอ่ะมีไหม มีเดี๋ยวพี่ทำท่าฉันแปลให้ อะไรอ่ะไม่เอา ทำไมจะพูด พูดได้เหรอ แกได้แต่ทำท่าเอาวัจนะภาษานะพูดได้เหรอ ทำความ พูดได้อ้าปากค้างอย่างเงี้ยนะ ดู อยากจะพูด เชิญเลยครับอยากจะพูดอะไร ไม่ต้องเทสไม่เขาดัง ทอล์กเลยพูดเลย นี่พูดเหรอ พูดหรือกระแทก โอ้โห พูดไม่ได้อ่ะมีความในใจอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชม เดี๋ยวฉันแปลเป็นภาษาไทยให้ ดูนะครับ เขาจะบอกว่า ขอเสียงตบมือให้มันหน่อย โอ้โห นึกว่านายกองค์คนใหม่อะเนี่ย ขอเสียงตบมือนะครับอ่ะ ดูครับ เขาจะบอกว่า ตัวเขา อันนี้ตัวเขา พี่หนุมาน อันนี้ถ้า รักเขารักใคร โอ้ยรักทุกคนเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้ พูดแล้วคนเขิน อะไรแกเนี่ย เขินอะไรขนาดนั้นเนี่ย ตบมือให้กับพี่หนุมานหน่อยนะครับ โอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย คราวนี้เราได้รู้แล้วนะครับว่าหุ่นละครเล็กเป็นยังไงกลไกเป็นยังไงนะครับ